เตาถ่านเพิ่นกำลังอบใหม่ๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์นะคะ ตอนนี้ฝนตกรินๆแล้วนะคะ แต่เราก็ยังเดินทางต่อนะคะ เมื่อกี้แวะกินข้าวบ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ พอดีว่าเขามีหยังงานหยังกันบุนะคะ พอดีมาดามเมืองโพธิ์กะแวะไปทักทายนะคะ สวัสดีนะคะ เพิ่นก็เลยชวนกินข้าวนะคะ กินไปนิดนึงนะคะ หม้อใหญ่เลยค่ะ โอ้ย งามแฮงแหม สวยงามมากเลย มีแต่เฮือนบ่ค่อยมีคนอยู่พี่น้องเอ้ยนะ หลายแฮงนะคะ มีอยู่บ่คนอยู่นี่ บ่มีแหม โอ้ โอละเนาะ โอละเนาะ โอ้ย ข้าวงามแฮง ออนซอนนะคะ ตอนนี้ฝนรินแล้วนะคะ ฝนตกแดดออก ฉันจะไป ทางไปไสน้อนี่ ทางเล็กๆนะคะ บ้านแบบโรแมนติกมากเลยนะคะทุกคน ว้าว น้องหมา สวัสดีค่ะน้องหมา สวัสดีค่ะ โอ้ย อ้วน ตัวอ้วนแท้ ตัวอ้วนๆนะคะ ฮัลโหล จอดไหมเนาะ จอดไหมเนาะ ฮัลโหล อยากจอดจังเลยอะ แต่ไม่จอดดีกว่านะ จอดไปบางจุดนะคะ บางจุดก็ไม่ได้จอด บางทีเราความงามของที่นี่นะคะ สวยมากนะคะ ป๊าด สวยหลายพี่น้องเอ้ย นะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ขับรถตะลอนตะแลน ตอนนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็อยู่ที่บ้านห้วยกอกหนองเค็มนะคะ ตำบลพุทธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ฝนตกนิดนึงค่ะทุกคน ไปเหมือนเดิมนะคะ ฉายเดี่ยวนะคะ ที่จริงก็มีแพลนว่าสิมาทางนี้เลยนะคะ มื้อนี้นะ แพลนว่าจะไปเยี่ยมคนคนหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังไปบ่ฮอดเขาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ไปทางนี้นะคะ โอ้ บ้านเพิ่น มีแต่บ้านบ่ค่อยมีคนอยู่พี่น้องเอ้ย หลายแฮง นี่ล่ะ อันนี้บ่แม่นบ้านเขาดอก สวัสดีค่ะ นี่ โอ้ ส่วนมากก็แถวบ้านเฮาเขาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานไว้แล้วเขาก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ กรุงไทยนะคะ นี่บ้านหลังนี้ก็ทรงโบราณขนาดเลย ว่ามีแต่วัยรุ่น เวลาเฮามาต่างถิ่นนี้ แบบว่ามีคนขับรถผ่านหน้าบ้านเขาก็สิมองเฮาฟึบเลยเด้ เพราะว่าส่วนมากบ่ค่อยมีคนผ่านนะคะ สวัสดีค่ะยาย โอ้ น้องหมา นี่น่าจะเป็นบ้านผู้บ่าวโสดนะ เห็นอยู่ สุดก่อนเพิ่นก็ทักทายเฮาอยู่ คุณนะคะ อันนั้นก็บ้านคนเด้อพี่น้อง คุณน่ะเห็นบ่ ตอนนี้ฝนฟ้าเริ่มจะทำงานอีกแล้วนะคะ เลาะไปตามชนบทบ้านเรา เฮือนเพิ่นก็กันแบบไก่เข้าหลายแฮงนะคะ มีคุณลุงอยู่หนึ่งคนนะคะ เฮ้ย น้องหมา <laughs> ตกใจน้องหมา น้องหมาเจ้าอย่าไล่ข่อยเบ้อ น้องหมาอ้วน บางทีมาดามบางพวกก็จอดนะคะ บางทีก็บ่จอดนะคะ ถ้าหมาแบบว่าโตอ้วนๆ นี่บ่อยากจอดปานใดนะคะทุกคน เพราะเพิ่นอ้วนอยู่แล้ว นี่บ้านหลังนี้ก็บ่มีคนอยู่พี่น้องเอ๋ย โอ้เนาะ อยากจะไปเยี่ยมบ้านหลังโน้นจังเลยนะคะ เนี่ย ห้าหกหลังต่อกันนี่บ่มีคนอยู่นะคะนี่ เห็นบ่ เออ ตก นี่นะคะทุกคน จอบเบิ่งก่อน นี่เขาตอกฮั้วบ่ให้เข้าอยู่นะคะ เขาก็ถ่ายรอบนอก เขาบ่ได้ไปละลาบละล้วงเขา คนนะ นั่นแหละ เดี๋ยวเอ้ย ว่ามาดามเมืองโพธิ์สิไปหาผู้ใดดีเนาะมื้อนี้ อันนี้ออกถนนใหญ่แล้วนะคะ โอ้ บ้านหลังนี้สร้างไวมากเลยนี่ เดี๋ยว ซื้อ มีแต่ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้แก่ เราจะไปหาลุงแหล่ก่อน โอ้ นี่ยกเสาไว้จนว่าสิฮ้างแล้ว นี่บ้านผู้สาวโสดนะคะ โอ้ ผู้สาวโสดบ่อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ หัวหน้า บ่ได้แวะ บ่ได้แวะ <laughs> บ้านน้องหอยใหญ่ วันนี้เขาน้องหอยใหญ่แล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย ฝนสิตกแล้ว ใช่น้องค่ะ วันนี้บ่มีหยังหลายนะคะ ทุกคน มาดามเมืองโพธิ์กะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนี้ด้วยค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ บ้านหลังนี้ดูกัน ร้านก๋วยเตี๋ยวจะอยู่ฝั่งพุ้นนะคะ อันนี้หลานเพิ่นหรือเปล่าเนี่ย หลานลุงแหล่ มาดามเมืองโพธิ์เห็นลุงแหล่แล้วนะคะ ตอนนี้ ก็มาดามเมืองโพธิ์ก็บ่ได้มีหยังหลาย แต่ว่าสิทักทายเพิ่นนะคะ เดี๋ยวนะคะ ทางคนไปคนมาก็ สวัสดีค่ะลุงแหล่ มาเจอพอดีเลย มาเจออยู่หน้าเฮือนเพิ่นนะคะ